รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดกดไลค์และ Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับผมที่ช่อง Temco-AP Channel นะครับผม และกลับพบกับรายการ
ข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์
ข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมทุกท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องภัยธรรมชาติที่เริ่มจะเข้าใกล้ไทยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
ใช่
จากผลกระทบความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับผมทำให้พื้นที่ในบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคใต้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับผมได้มีน้ำป่าจากเขาใหญ่ไหลหลากทะลักเข้ามาท่วมบ้านเมืองประชาชนนะครับผม และรวมถึงรีสอร์ทรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจกลางตัวเมืองปากช่องด้วยครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายหนักสุดในรอบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ โดยพายุนะครับผมที่เข้ามาในรอบนี้นั่นเองนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ลูกนะฮะ ก็เริ่มจากพายุโซนร้อนลูกแรกนะครับผม พายุหลินฟานะครับผม มาจากเวียดนามเข้าไทยมาตามมาด้วยนะครับ ลูกพายุลูกที่สอง ซึ่งมาจากเกาะไหหลำนะครับผม ประเทศจีน และจะเข้ามาในไทยในวันที่ สิบสี่ ตุลานี้นะครับผม และลูกที่สาม จะก่อให้เกิดลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เข้าฝั่งทะเลอันดามันของไทยนะครับผม ให้ระวังพื้นที่ภาคใต้ในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับผมจะเกิดน้ำท่วมและยังไม่รวมพายุลูกที่สี่นะครับผม ซึ่งถือว่าหนักที่สุดในหมู่ทั้งสี่ลูกนะฮะ ซึ่งจะเคลื่อนไหวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบสี่ ตุลานี้นะฮะ คาดว่าจะเข้าไทยในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลา เรียกว่ามีพลังมากกว่าพายุลูกอื่นๆมากเลยนะครับ
อืมนะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านะคะ ต้องรอดูว่าพายุลูกที่สี่ ซึ่งน่าจะเป็นพายุโซนร้อนขึ้นไป จะเข้าพื้นที่ใดในประเทศไทยนะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าทางตอนใต้ของเวียดนามนะคะ คาดว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ภาคใต้และภาคตะวันออกของไทยค่ะ
ครับผม
ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะหนักมากขึ้นอีกกว่านี้นะคะ ซึ่งน่าเป็นห่วงมากนะคะ ในอำเภอปากช่องนะคะ
ครับ
โดยหลังจากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ จะต้องประเมินสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว และเนื่องจากปีนี้นะคะ เป็นปีลานีญานี่เองนะคะ
ครับ
กำลังไต่ระดับสูง มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ จะก่อให้เกิดความชื้นมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ในเดือน เอ่อ ตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเกิดพายุอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ได้แสดงถึงความกังวลว่าพื้นที่ตัวเมืองนครราชสีมานะคะ จะได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ เนื่องจากขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนลำพะเพิง ได้เกิดจุดวิกฤตแล้ว และลำตะคองมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น หากฝนตกท้ายเขื่อนอีกจะต้องระวังพื้นที่ตัวเมืองนครราชสีมา ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมซ้ำรอยเนาะ ปี สองห้าห้า สามนะคะ
ครับผม
โดยพายุลูกที่สามนะคะ ที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่ทราบว่าฝนจะตกเหนือเขื่อนหรือเปล่านะคะ
ครับ
หรือตกท้ายเขื่อน อ่า อันนี้เราก็ไม่
ครับ
ไม่มั่นใจนะคะ
ครับถือว่าอันตรายนะฮะ
หากตกเหนือเขื่อนนะคะ จะสามารถรับมือได้นะคะ ยกเว้นฝนตกท้ายเขื่อนนะคะ จะแย่หนักยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็ขณะภาค อ่า ขณะที่ภาคเหนือนะคะ จะเริ่มมีฝนตกน้อยลง กำลังเข้าสู่สภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ อากาศจะหนาวเย็นไม่มากเท่ากับปีที่ผ่านมา
ครับ
โดยอุณหภูมิไม่ต่ำกว่าปกติไม่เกิน ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส เนื่องจากภาวะโลกร้อนที่เกิดในประเทศไทยเราเนาะ
ครับผม
และปีนี้ก็อากาศจะหนาวยาวกว่าไปถึง ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะคะ
ครับ ไปไกลเหมือนกันนะฮะ
ก็แต่ว่าซึ่งไม่หนาวมากนะคะเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม
อากาศดีเนาะอ่า
อากาศดีนะฮะ
อากาศกำลังดีนะคะ
อากาศกำลังดีเลยนะฮะ ครับ ก็โดยสรุปนะครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวประเทศไทยเราก็จะเจอกับพายุถึงสี่ลูกติดเลยนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้กะเอาเราตายเลยนะฮะ เพราะแล้วเนี่ยคือฝ่ายเรานะครับผมก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับผมทั้งเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงเอ่ยแล้วก็ตัวฝนเอ่ยน้ำท่วมเอ่ยนะฮะก็พยายามป้องกันตัวไว้ดูว่าตัวเองจะอยู่ในเขตอันตรายหรือเปล่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ขอให้เตรียมการให้พร้อมด้วยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเราไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะก็สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมที่ช่อง
Temco เอพี Channel นะคะ
Temco เอ พี Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ